บทที่ 5 ความหมาย Import Export นำเสนอโดยนางสาว Supaporn Toon เจริญ Export คืออะไร Export คือการส่งออก คือการขายสินค้าหรือการบริการ จากในประเทศไปยังต่างประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำรายได้จากการค้าต่างประเทศ ตัวอย่าง โรงงานในไทยผลิตเสื้อผ้า แล้วส่งไปขายที่อเมริกา ถือว่าเป็นการส่งออก Export Import คืออะไร Import คือการนำเข้า คือการซื้อสินค้าหรือบริการจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศ เพื่อนำมาใช้บริโภค ผลิต หรือจำหน่าย ตัวอย่างเช่น บริษัทไทยนำเข้ารถยนต์จากญี่ปุ่นมาขายในไทย ถือว่าเป็นการนำเข้า Import ภาษีศุลกากรคืออะไร ภาษีศุลกากรคือ ภาษีที่เก็บจากการนำเข้า หรือการส่งออกสินค้าข้ามเขตแดนประเทศ เพื่อเพิ่มรายได้ให้รัฐบาล ปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ ควบคุมสินค้าต้องห้ามหรือต้องกำกับประเภทของภาษีศุลกากร เช่น ภาษีนำเข้า ภาษีส่งออก ภาษีสรรพสามิต สำหรับการนำเข้าสินค้าบางประเภท ความสำคัญของการนำเข้าส่งออกคืออะไร การนำเข้าและการส่งออกมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เช่น สร้างรายได้เข้าประเทศผ่านการส่งออก เพิ่มความหลากหลายของสินค้าในประเทศ เช่น การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศ เช่น การนำเข้าวัตถุดิบที่ไม่มีในประเทศมาผลิตสินค้า สร้างความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศต่างๆ ช่วยให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่ดีขึ้น ทั้งในด้านราคา คุณภาพ และเทคโนโลยี บทที่ 6 คลังสินค้าทัณฑ์บนและเขตปลอดอากร คลังสินค้าทัณฑ์บนคืออะไร คลังสินค้าทัณฑ์บนคือสถานที่ที่กรมศุลกากรกำหนดให้เก็บสินค้าที่ยังไม่ได้เสียภาษีอากร เมื่อมีการนำเข้าสินค้ามาในประเทศ โดยเจ้าของสินค้าได้รับอนุญาตให้ชะลอการเสียภาษีไว้ก่อนได้ จนกว่าจะนำสินค้าออกจากคลังไปใช้ หรือส่งต่อไปยังต่างประเทศ ตัวอย่างเช่น บริษัทนำเข้าสินค้าเครื่องจักรเพื่อรอขาย แต่ยังไม่พร้อมเสียภาษีทันที ก็ขอเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนก่อน พอขายได้หรือใช้งานแล้วค่อยเสียภาษี เขตปลอดอากรคืออะไร เขตปลอดอากรคือพื้นที่ที่พิเศษ ที่อนุญาตให้ผู้ประกอบการนำเข้าสินค้าโดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม ตั้งแต่ตอนนำสินค้าเข้ามาในเขตนี้ และสามารถดำเนินการ เช่น ผลิต ประกอบ บรรจุหีบห่อ หรือจัดเก็บสินค้าเพื่อส่งออก หรือขายภายในประเทศภายหลังได้ ถ้าขายในประเทศต้องเสียภาษีตอนนั้น ตัวอย่าง โรงงานผลิตโทรศัพท์มือถือในเขตปลอดอากร นำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศโดยไม่เสียภาษี แล้วผลิตเสร็จส่งออกไปขายต่างประเทศ ประโยชน์ด้านภาษีอากรมีกี่ประเภท ประโยชน์ด้านภาษีอากรมี 3 ประเภทหลักๆ คือ ประเภทการงดเว้นภาษีอากร ความหมายก็คือไม่ต้องเสียภาษีบางชนิดเลย ตัวอย่างเช่น เขตปลอดอากร งดเว้นภาษีนำเข้าส่งออก การลดหย่อนภาษีอากร ความหมาย ลดจำนวนภาษีที่ต้องจ่ายลง ตัวอย่างเช่น กรณีนำเข้าเครื่องจักร เพื่อการผลิตลดภาษีนำเข้า การคืนภาษีอากร ความหมายคือ จ่ายภาษีไปก่อนแล้วขอคืนได้ ตัวอย่างเช่น การนำเข้าสินค้าแล้วส่งออกภายในกำหนดขอคืนอากรนำเข้า สิทธิประโยชน์เขตปลอดอากรมีอะไรบ้าง สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรมีหลายข้อ เช่น ยกเว้นภาษีนำเข้าสำหรับวัตถุดิบหรือสินค้าที่นำเข้า ยกเว้นภาษีสรรพสามิตและภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT สำหรับสินค้าในเขต ไม่ต้องขอใบอนุญาตนำเข้าสินค้าบางประเภทที่ปกติต้องมี ยืดหยุ่นในการบริหารสต็อกสินค้า เพราะไม่ต้องเสียภาษีทันที ส่งออกสินค้าสะดวกมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียภาษีในเขตปลอดอากร สามารถแปรรูปประกอบผลิต บรรจุหีบห่อได้โดยไม่เสียภาษีเพิ่ม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ